ทริคข้อที่3นะครับในการทำผักให้อร่อยนั่นก็คือเอาไปทอดนั่นเองนะครับอาหารที่เป็นของทอดนะอะไรอะไรก็อร่อยไปหมดแม้กระทั่งแบบพวกผักที่บางคนแบบไม่กินเลยนะครับพอเอาไปทอดนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเผลอแป๊บเดียวหยิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหหมดจนต้องไปทอดเพิ่มมาเลยนะครับเดี๋ยวไปทำกันเลย เริ่มกันเลยนะครับผักทอดประกอบด้วย ผักแตนแป้งสำหรับทอดเนี่ยเราก็ต้องผสมแป้งด้วยกัน2ชนิดก็จะดีมากก็คือมีแป้งสาลีแล้วก็ มีแป้งข้าวเจ้าแป้งสาลีเนี่ยจะทำให้แบบ เขาแบบมีโวลุ่มกรอบแต่แป้งข้าวเจ้าเนี่ยจะทำให้กรอบนานเราจะไม่ใส่แป้งข้าวเจ้าเท่าแป้งสาลีเพราะว่าแป้งข้าวเจ้าเนี่ยมันจะกระด้างนิดนึงเวลาทอดออกมาแล้วมันจะแข็งเกินไปเดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันก่อนเลยเคล็ดลับในการทอดก็คือว่าแป้งทอดของเราเนี่ยต้องเย็นๆเวลาไปทอดน้ำมันร้อนๆเนี่ยมันจะได้แบบความต่างของอุณหภูมิจะทำให้แป้งมันกรอบมากนะแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับใส่ไป1ถ้วยแป้งข้าวเจ้าครึ่งถ้วยใส่ไปเลยจากนั้นเนี่ยปรุงด้วยเกลือครึ่งช้อนชาปรุงรสน้ำปูนใสนะครับ1/4ถ้วยสังเกตว่าเย็นเจี๊ยบน้ำปูนใสเนี่ยเวลาเอาไปชุบทอดกับผักเนี่ยทำให้ผักเนี่ยกรอบนานกรอบทนแล้วก็น้ำโซดานะครับอีก3/4ถ้วยคนแป้งให้เข้ากันเลย ตอนนี้นะครับแป้งเราผมว่าข้นไปเดี๋ยวผมจะผสมน้ำโซดาเพิ่มนิดนึงค่อยๆใส่ให้ได้ความข้นตามที่เราต้องการนะโอเคตอนนี้ประมาณนี้โอเคละพักแป้งของเราไว้ก่อนนะครับต่อไปเราจะมา ทำผักกันเราจะทอดทีละอย่างเอาหอมใหญ่ทอดก่อนดีไหมเราหั่นให้เป็นวงไว้ พอหั่นให้เป็นวงเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราใส่ลงไปในแป้งเลยของทอดนะมันมีเวทมนต์ของมันอยู่ใครไม่กินผักเจอของทอดปุ๊บเสร็จ พร้อมทอดแล้วกลับมาพร้อมกับน้ำแข็งก้อนโตนะครับนี่อย่างนี้เลยใส่ไป1ก้อน เพื่อให้แป้งเราเย็นแบบมากๆมากๆมากๆเวลาทอดมันจะได้กรอบเบาใส่หอมใหญ่ลงไปในแป้งเลย วิธีการเทสน้ำมันก็คือใช้แป้งเนี่ยเสด็จลงไปในนี่ถ้ามันขึ้นฟูแบบนี้นะครับก็แปลว่าน้ำมันเราร้อนได้ที่แล้วเตรียมทอดได้เลย ค่อยๆหย่อนหอมใหญ่ลงไปทอดนะครับ ระหว่างรอหอมใหญ่ทอดนะครับมาเตรียมต่อเลยนี่ข้าวโพดอ่อนเพื่อให้มันกินง่ายๆนะครับเราหั่นครึ่งไว้ บางๆมันจะได้กรอบนานๆปริมาณผักนะครับตามใจชอบเลือกที่ตัวเองชอบกินเอามาใช้จะเป็นเห็ดก็ได้จะเป็นผักก็ได้ต่อไปก็จะมีแครอทด้วยใช้แค่ครึ่งหัวก็พอหั่นเป็นแท่งเลย ตอนนี้ได้ที่แล้วขึ้นเลยเหลืองน่ากินมาก ตัวต่อไปนะครับที่เราเตรียมเอาไว้ก็คือข้าวโพดอ่อนลงไปเลย คลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วก็ตักใส่ เราต้องทอดทีละชนิดนะครับเพราะว่าถ้าทอดทีละมากๆน้ำมันจะ drop ทำให้สิ่งที่เราทอดเนี่ยมันอมน้ำมันที่สำคัญคือผักแต่ละชนิดสุกไม่เท่ากันถ้าเราไปทอดแบบพร้อมกันเลยเนี่ยมันก็จะเจอบางอันสุกบางอันไม่สุก นี่ ตัวต่อไปนะครับลงเลยอย่ารอช้า ขึ้นเลย เรายังไม่จบเพียงเท่านี้เอาเห็ดด้วยเดี๋ยวจะแบบว่าโอ้ยเดี๋ยวเห็ดน้อยใจอ่ะคนไม่กินเห็ดก็กินได้ตอนนี้ทำทีละอันเพราะว่า เห็ดเข็มทองของเราเนี่ยมันเป็นแพร มันทอดทีละอัน โอ้ยเห็ดเข็มทอง โอ้ยน่ากินหลายเด้ตัวต่อไปเลยก็คือใบตำลึงนั่นเอง เราโชว์ให้เห็นนะครับว่าผักใบเราก็ทำได้ เวลาลงทอดที่ทอดทีละใบ ระหว่างที่รอนะครับสุดท้ายท้ายสุดกระเจี๊ยบนี่ Lady Finger ของเราเอาสัก 5-6 อันหั่นก้นหั่นครึ่ง แค่นี้พอจับตาดูผักเราด้วยเดี๋ยวผักไหม้ ถึงเวลาขึ้นก่อน นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงในอ่างที่เหลือ นี่เลย เคล้าให้ ทั่วถึงอะ ที่เราใส่ตัวกระเจี๊ยบเป็นตัวสุดท้ายนะครับเพราะว่ากระเจี๊ยบเนี่ยเขามีเมือกถ้าเราใส่เป็นตัวแรกๆเนี่ยมันจะทำให้ แป้งของเราเนี่ยผิดส่วนผสมไปทำให้แป้งเราเหนียวไปเฉยๆเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดู Lady Finger ของเรา ใครไม่กินนะตอนนี้ได้กินแน่ชิมดีกว่านี่หอมใหญ่ ให้ฟังให้ฟังไม่ต้องดูฟัง มันกรอบมาก นี่ขนาดทอดอันแรกเนาะ อันที่สอง ข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อนนี่ก็หวานนะเนี่ย หวานกรอบ ตัวถัดไปแครอท แครอทนี่นุ่มนี่ข้างในนี่นุ่ม หวานฉ่ำเลยแครอท เห็ดเข็มทองมาเป็นพวงกินเป็นพวง มีความสุขมากเลย ตำลึง กรอบหนักกว่าเพื่อน ตัวกระเจี๊ยบ อร่อยหมดเลยความกรอบของทอดเนี่ย มันทำให้ผักที่เคยกินยากๆเนี่ยมันกินง่ายขึ้นมากถ้าที่บ้านมีน้ำจิ้มอะไร จัดไปเลยจิ้มได้ลองจิ้มดูแล้วจะเข้าใจ เพลินอ่ะเหมือนจัดจานกันเลย เห็นจานใหญ่แบบนี้นะครับรับรองว่าผักทอดของเราแป๊บเดียวหมดแน่นอน ทำหมดไปแล้ว 3 จาน คนไม่กินผักจะต้องเปลี่ยนใจมารักผักอย่างแน่นอน เรามาเริ่มกินผักกันเถอะครับ เพราะผักนั้นมีประโยชน์สุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่กินผักนะครับ ดูแล้วอยากจะเกิด inspiration กินผักบ้าง เข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของ sangdad publishing นะครับ ดูแล้วถ่ายรูปกินผักให้หมดนะ #CIY เวียดนามส่งมาให้พวกเราดูด้วย อย่าลืมว่าผมทำได้ คุณก็ต้องทำได้ cook it yourself นะครับ
new tv เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต